กลับมาอีกครั้งสำหรับ HealJai Festival สองพันยี่สิบห้า ปีนี้กิจกรรม A ตัวที่ สอง มาในธีม Aroma for Relaxation โดยเราจะเริ่มจากกิจกรรม Caring Blend ให้กลิ่นรักษาใจ ในกิจกรรมนี้เพื่อนๆจะได้เปิดโลกแห่งความผ่อนคลายไปพร้อมกับน้ำมันหอมระเหยที่สกัดจากธรรมชาติ โดยทุกคนจะได้ฝึกการรับรู้กลิ่นน้ำมันหอมระเหยที่คุณครูได้เตรียมเอาไว้ให้ในช่วงแรก ไปจนถึงกลิ่นน้ำมันหอมระเหยที่สุ่มได้จากการ์ดที่เพื่อนๆหยิบ ซึ่งแต่ละชนิดก็จะมีสรรพคุณที่แตกต่างกันออกไป โดยทุกคนจะได้พูดถึงความรู้สึกหลังจากที่ได้ทำการทดสอบน้ำมันหอมระเหย และได้แลกเปลี่ยนน้ำมันหอมระเหยของตัวเองกับเพื่อนๆ ก่อนที่จะเข้าสู่ช่วงกิจกรรมสำคัญที่พลาดไม่ได้ของ section นี้ นั่นก็คือกิจกรรมทดสอบน้ำมันหอมระเหยบนกระดาษ เพื่อนๆจะได้ลองดมกลิ่นปริศนาที่ หนึ่งถึงห้า ทายชื่อกลิ่น และนำกลิ่นใดก็ได้ที่ชอบจำนวน สาม กลิ่นมาผสมด้วยกันภายในขวดลูกกลิ้ง ทำให้ดูเหมือนกับว่าเรากำลังจะมีสูตรน้ำมันหอมระเหยของตัวเองเลยล่ะครับ และกลิ่นหอมเหล่านี้นะครับ นอกจากจะช่วยบรรเทาความเครียดแล้ว ก็ยังสามารถที่จะช่วยเพื่อนๆ ในการปรับรักษาสมดุลร่างกายของตัวเองได้เป็นอย่างดีอีกด้วยครับ ถัดมาคือกิจกรรม Flower Oil and Self Hug Relaxation กิจกรรมนี้จะเริ่มต้นด้วยการเปิดภาษาการดมกลิ่นและการรับรสของเพื่อนๆด้วยชาดอกปีบ ซึ่งชานี้มีสรรพคุณในการบำรุงกำลัง บำรุงโลหิต ทำให้เกิดความรู้สึกสดชื่น มีพลังงาน พร้อมที่จะดำเนินสู่ช่วงกิจกรรมถัดไป ซึ่งกิจกรรมนั้นคือกิจกรรมทำความรู้จัก เพื่อนๆทุกคนใน section จะเดินเวียนกันเป็นวงกลมเพื่อทำความรู้จักกับเพื่อนใหม่ ถัดจากนั้นจะมีการจับคู่ และได้ลองนั่งเพื่อนวดฝ่ามือซ้ายและขวาของ buddy ด้วยน้ำมันดอกไม้ ซึ่งถือว่านอกจากจะเป็นกิจกรรมในการสร้างเสริมปฏิสัมพันธ์ระหว่างนักศึกษาแล้ว ยังทำให้เกิดความผ่อนคลายได้เป็นอย่างดี จากนั้นเราจะเข้าสู่ช่วงการโอบกอดตัวเอง ทุกคนจะเริ่มมอบความอบอุ่นให้กับตัวเองเสมือนกับว่าตัวเราคือคนที่เรารักที่สุด เราจะได้นอนพัก ได้ผ่อนลมหายใจอย่างสบายทำให้เกิดสมาธิ และได้ส่งต่อพลังงานดีๆให้กับทุกคนภายใน section ซึ่งถือว่าเป็นการปิดท้ายกิจกรรมได้อย่างดีทีเดียวเลยครับ